พาไปรู้จักกับ YONO เทรนด์เน้นประหยัดอดออมของคนรุ่นใหม่ค่ะ YONO หรือว่า You Only Need One นะคะ ชิ้นเดียวก็พอใช้แล้ว เทรนด์นี้กำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นประเทศเกาหลีใต้ค่ะ YONO เป็นเทรนด์ที่เน้นประหยัดอดออม อะไรที่มีแล้วไม่ต้องมีอีกก็ได้ เพื่อลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะ ผลสำรวจพบว่าคนเกาหลีใต้ในวัย 20-30 ปี กว่า 72% เลือกที่จะให้ความสำคัญกับการออมเงิน ลดการช้อปปิ้งสิ่งของที่ไม่จำเป็นค่ะ เลิกตามกระแส แต่เน้นเลือกซื้อเสื้อผ้าที่มีคุณภาพ ใช้งานได้ยาวๆนะคะ มากกว่าตามแฟชั่น ซึ่งจะทำให้มีเงินเก็บเหลืออีกเยอะเลยล่ะค่ะ แล้วถ้าอยากเป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ YONO ต้องเริ่มยังไง ก่อนที่จะลดการใช้จ่ายนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าอะไรที่ไม่จำเป็น โดยเริ่มจากการทำบัญชีการใช้จ่ายค่ะ เมื่อทำบัญชีแล้วเราจะพบว่ารายรับกับรายจ่ายสัมพันธ์กันหรือไม่ แล้วค่อยไปลดตรงนั้นค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม TNN Health ทุกช่องทางออนไลน์ เข้าถึงทุกสาระสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรค